Sampanno
ครับในลำดับนี้นะครับในลำดับนี้เราก็คงจะต้องมา บรรยายนะบรรยายพรรณนากล่าวถึงนะครับ องค์นะองค์หลวงพ่อแฉล้ม อภิลาโสนะครับ องค์หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครู พุทธรัตนาภรณ์นะครับ วัดพุทธ รัตนารามนะครับ ตำบลบ้านรัตนานะครับตำบล ทับไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นดั่งช้างเผือกนะครับ ซึ่งเราได้เปิดองค์ท่านมา แล้วผมได้เฉพาะเจาะจงเรื่องราวของท่านไปแล้วนะในแล้ว นะครับ ถึง ครูบาอาจารย์ถึงบทนำถึงครูบาอาจารย์ท่าน ก็คงจะได้ติดตามท่านไปโดยลำดับแล้วในวันที่ นะครับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม นะครับปีพุทธศักราช 2567 เราก็คงจะไปร่วมงานประกอบพิธี นะครับพุทธภิเษกเหรียญมังกรคู่จักรพรรดินะครับเหรียญมังกรคู่จักรพรรดิ นะครับซึ่งเป็นนะเหรียญปั๊มหน้าตรงครึ่งองค์นะครับพิมพ์เหรียญมังกรคู่จักรพรรดินะด้านหลังองค์ยันมหาธาตุแก้ว3ประการหรือแก้ว3ดวง นะครับก็ให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับ
Sampanno นิสังสยังโส โห โน ภะคะวะ